สวัสดีค่ะ แยมจากบริษัท HighRise Property pattaya วันนี้แยมอยู่ที่โครงการ Skypark Lucean Jomtien Pattaya โครงการนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของหาดจอมเทียน ตั้งอยู่ที่ถนนจอมเทียนสาย สอง อยู่ใกล้กับตมจอมเทียนนะคะ โครงการนี้เดินไปชายหาดเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้น ทั้งหมดโครงการนะคะมีพื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่ค่ะ โครงการจะก่อสร้างเสร็จคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบแปด นี้นะคะ ทั้งโครงการนะคะมีทั้งหมด สาม อาคาร แต่ว่าจะเริ่มสร้างก่อน สอง อาคารจะมีตึก A และตึก B นะคะ ตึก A มีทั้งหมด หกสิบ ชั้น ตึก B มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ชั้นนะคะ รวมทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิตนะคะ อีกทั้งยังมีส่วนกลางอีกมากมายเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมห้องตัวอย่างกันเลยนะคะ สำหรับห้องตัวอย่างนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ สาม type type แรกจะเป็น type Studio นะคะ ขนาดห้องจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า ตารางเมตร ราคาห้องจะเริ่มต้นที่ สามจุดเก้า ล้านบาท มาชมกันเลยค่ะ เข้ามาภายในตัวห้องนะคะ ทางซ้ายมือจะเป็นห้องครัว ทางขวามือจะเป็นห้องน้ำนะคะ เดินเข้ามาอีกก็จะเจอห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นเตียงแบบ Queen Bed นะคะ พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าระเบียงภายในตัวห้องนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ จริงๆตรงนี้ควรจะเป็นพื้นที่ระเบียงแต่ว่าเราทำเป็นระเบียงภายในตัวห้องนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งทานอาหารญี่ปุ่นได้เลย การตกแต่งภายในนะคะ จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นจะดูแบบอบอุ่น ของค่ะสำหรับห้อง type ที่สองนะคะ จะเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน ขนาดห้องจะเริ่มต้นที่ สี่สิบจุดแปด ตารางเมตร ราคาห้องเริ่มต้นที่ ห้าล้านเก้าแสน บาทค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ พอมาถึงปุ๊บจะเจอเป็นครัวแบบ built-in ก่อน ตรงนี้ก็จะมี island อยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นห้อง living room นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวแบบเกาะล้านไอแลนด์จะเป็นช่วงกลางคืน ตรงนี้สามารถเปิดระเบียงได้ด้วย ก็จะเป็น enjoy กับวิวตรงนี้นะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะมีอ่างจากุซี่สามารถ enjoy วิวตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะพระอาทิตย์ตกค่ะ เดินมาถึงปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอนก็จะเป็นเตียงขนาด king bed นะคะ หก ฟุตนะคะ พื้นที่ใช้สอยสะดวกสบายมากค่ะ ค่ะ ห้องตัวอย่าง type ที่ สาม นะคะ จะเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาดห้องเริ่มต้นที่ แปดสิบหก ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ สิบสองจุดสี่ ล้านบาท มาชมกันเลยค่ะ เข้ามาในตัวห้องนะคะ ขวามือจะเป็น ห้องครัวค่ะ จะเป็นห้องครัวแบบมี island อยู่ตรงกลางนะคะ เข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอเป็นห้อง living room ตรงนี้นะคะ สามารถนั่งชมทีวีดูทีวีได้เลยนะคะ ห้องครัวจะอยู่ตรงกลางนี้สามารถนั่งทานอาหารตรงนี้ได้เลย นะคะ ทานตรงนี้ ถัดมาอีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ จะเป็นระเบียงแบบวิวทะเลนะคะ หรือถ้าท่านไหนนะคะ ต้องการทำห้องนี้เป็นห้อง นอนเพิ่มก็จะเป็นสองห้องนอนแบบ extra หนึ่งห้องนอนนะคะ สามารถ ทำเป็นหนึ่งอีกหนึ่งห้องนอนได้เลย Master Room นะคะ หากท่านไหนต้องการทำให้ทำให้ห้อง Master Room ใหญ่กว่านะคะ ในขณะที่ห้องยังเป็นช่วง Pre-sale สามารถ แจ้งกับโครงการได้เลยว่าต้องการทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ห้องอาบน้ำจะมีแบบสองขนาดนะคะ ปรับได้เลย น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ สามารถ enjoy วิวตรงนี้ได้เลย หรือตรงนี้นะคะ ถ้าท่านท่านไหนต้องการ มีเด็กน้อยนะคะ สามารถทำห้องนี้เป็น extra ห้องสำหรับเด็ก kids area ก็ได้ ทางนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราชมห้องตัวอย่างกันแล้วสำหรับท่านไหนที่ต้องการจองนะคะ การจองสำหรับคนไทยจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ เซ็นสัญญา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ installment ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยสามารถผ่อนได้ ยี่สิบสี่ งวดนะคะ แล้วก็เงินงวดค่าสุดท้ายจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นรับโฉนดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ หากท่านไหนต้องการติดตามเราสามารถกด subscribe ด้านล่าง หรือว่ากดไลค์ที่เพจ Facebook High Rise Property and Construction ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ